จริงๆแล้วเศรษฐกิจแย่หรือคนขายของไม่เป็นคะ
แบบนี้ค่ะพี่บุ๋มส้มมองว่านะคะเศรษฐกิจเนี่ยมันมีอยู่2แบบค่ะคือเศรษฐกิจระดับประเทศกับเศรษฐกิจของตัวคุณเองคือถ้าเกิดว่าคุณเอาเศรษฐกิจของตัวเองไปผูกกับเศรษฐกิจของประเทศแน่นอนตอนนี้คือเราเกิดวิกฤตอยู่ถูกไหมคะคุณก็จะแย่ไปด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมองหาโอกาสที่มันมาพร้อมกับวิกฤตอะค่ะคุณจะอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ทุกคนอาจจะมองว่าอสังหาริมทรัพย์อะน่าจะขายยากแต่ตรงกันข้ามนะคะส้มขายได้เดือนนี้ประมาณ10ทรัพย์ค่ะพี่บุ๋ม
ก็ขายได้
ก็ขายได้นะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทีมงานของเราเนี่ยเคยถามคุณส้มเหมือนกันนะคะว่าแล้วจะมาเล่นตลาดที่กรุงเทพไหมคุณส้มให้คำตอบแบบนี้ว่า
ค่ะ
ต้องศึกษาก่อน
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณส้มบอกว่าฉันเป็นเจ้าแม่มาจากเชียงใหม่แล้วฉันจะเล่นที่ไหนก็ได้ไม่ใช่นะ แม้กระทั่งคุณส้มเองก็ยังต้องบอกว่าขอศึกษาก่อนเพราะอะไร
คือเวลาที่เราเข้าไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ค่ะพี่บุ๋มโดยที่ไม่มีความรู้อันนั้นอะคือเหมือนความเสี่ยงเราอะมันสูงมากค่ะแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปในลักษณะที่เรามีความรู้พร้อมอยู่แล้วมันจะลดความเสี่ยงส้มอยากบอกว่าจริงๆแล้วตัวการลงทุนไม่ใช่เสี่ยงนะคะ ที่เสี่ยงเพราะตัวคุณเองที่ไปลงทุนนั่นแหละค่ะคุณไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลย
การที่เราต้องไปซื้อทรัพย์สินมาก่อน
ค่ะ
นะนั่นหมายถึงเราก็คือเป็นหนี้
ถูกต้องค่ะ
กลัวไหมว่าจะเป็นหนี้ก้อนโต
ตอนนั้นอะส้มจะบอกเลยค่ะว่าไม่กลัวเลยเพราะว่าส้มรู้ว่ามันหนี้มันมี2อย่างค่ะพี่บุ๋มมันมีหนี้ดีกับหนี้เสีย
ยังไงคะ
หนี้เสียคือหนี้ที่มันดึงเงินออกจากกระเป๋าเราเช่นสมมติเราซื้อรถ1คันนะคะเราต้องผ่อนทุกๆเดือนอันนั้นเรียกหนี้เสียนะคะเพราะว่ามันดึงเงินจากกระเป๋าเราไปตลอดเวลาถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นหนี้ดีคือหนี้ที่มันสร้างรายได้ให้เราตอนนั้นอะส้มซื้อ
ค่ะ ค่ะ
5-6 ทรัพย์คือส้มปล่อยเช่าได้ทั้งหมดอะค่ะมันเป็นหนี้ดีมันเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับส้มถึงแม้มันจะเป็นหนี้สินแต่มันเป็นหนี้ดีเพราะฉะนั้นส้มค่อนข้างมั่นใจว่าส้มสะสมหนี้ดีค่ะส้มก็เลยไม่กลัว
ไม่กลัวที่จะขายไม่ได้ไม่กลัวที่จะมีหนี้ก้อนโตเพราะว่ามีคนผ่อนให้เราได้ซ้ำไปแถมยังมีเงินสดเหลืออยู่ในส่วนของตัวคุณส้มเอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ณวันนี้หลายคนบอกว่าอสังหาไม่น่าเล่น เพราะเศรษฐกิจเป็นแบบนี้อยากจะบอกอะไรกับคนที่คิดแบบนี้คะ
ส้มมองตอนนี้นะคะส้มมองว่าในขณะที่วิกฤตกำลังเกิดขึ้นมันเป็นโอกาสในการทำอสังหาริมทรัพย์เลยค่ะพี่บุ๋มเพราะว่าอันดับแรกนะคะคนจะแพนิคบอกว่าเฮ้ยตอนนี้คือถือเงินสดดีกว่าคนจะเทขายค่ะแล้วเวลาคนที่เขาเทขายราคามันมักจะต่ำเพราะฉะนั้นช่วงนี้ส้มซื้อทรัพย์ได้ต่ำกว่าราคาตลาดประมาณเกือบ 50-100% เลยค่ะพี่บุ๋ม